สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เคนและหน่อยบินพักผ่อนบ้านที่ญี่ปุ่น วิวสวยเหมือนกับภาพถ่ายเลยทีเดียวค่ะ หลายคนเห็นแล้วอยากจะไปขอเที่ยวบ้านพักตากอากาศ ที่นิเซโกะบนเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ของพระเอกสุดหล่อเคน ธีรเดช วงศ์พัวพันธ์ กับหน่อยบุษกรวงศ์พัวพันธ์สัก 2-3 คืนเลยทีเดียว นอกจากบรรยากาศแวดล้อมจะปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนแล้ว ตัวบ้านพักยังสวยน่าอยู่สุดๆอีกด้วยค่ะ จะเห็นว่าครอบครัวของเคนและหน่อย หากมีเวลาว่างเมื่อไหร่ ทั้งคู่จะเก็บกระเป๋าใบโต พร้อมกับแท็กทีมลูกชายทั้งสองคน น้องคุณและน้องจุนไปสัมผัสอากาศหนาว ซึ่งกิจกรรมหลักบ้านนี้ก็คือการเล่นสกี ที่พ่อเคนมีความเชี่ยวชาญมากเป็นพิเศษจริงๆ ลีลาพิ้วจนหลายคนเห็นแล้วอยากเป็นลูกศิษย์เลยล่ะค่ะ ล่าสุดนี้เคนและหน่อยเหินฟ้าไปบ้านหลังที่2ของครอบครัวอีกแล้ว ซึ่งเป็นบ้านที่เจ้าตัวได้ซื้อไว้ เป็นบ้านพักตากอากาศของครอบครัว หลายคนเห็นแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บรรยากาศแวดล้อมรอบบ้านนั้นงดงามเหมือนดั่งภาพถ่ายจริงๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ